สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งลูกๆ พี่น้อง ลูกๆ อู้ย ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง เห็นบ่พุ้นนะ พุ้นนะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มันหลายแท้เด้พี่น้อง หลายหลายนก เบิ่งมันเห็นข่อยมันสิหนีบ่พี่น้อง หนีแล้วพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าเด้พี่น้อง ไปใส่บาตร อันบุญข้าวประดับดินพี่น้อง บุญข้าวประดับดิน ข้าวสากบ้านเฮาล่ะพี่น้อง เลยตื่นไปกับสามีพี่น้อง ไปกับสามีนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยชวนไป ก็เลยพากันไปตลาดแต่เช้าล่ะพี่น้อง ไปใส่อยู่ตลาดพุ้นล่ะ พระอยู่ในซอยนี่เพิ่นก็มาบ่มาแหน่ ก็เลยบ่รู้เวลาเพิ่นพี่น้อง โอ้ย ข้อยมักหลาย ข้อยมักชมต้นไม้พี่น้อง เบิ่งต้นหมากรากไม้ นกข่อยมันหนีแล้วพี่น้องเอ้ย มันเห็นข่อยมันหนีแล้ว มันเป็นบุญข้าวประดับดินนะพี่น้อง ประเพณีบ้านเฮา มาอยู่กรุงเทพฯ โดนหลายก็จำประเพณีบ้านเฮาบ่ได้แล้วพี่น้อง มาอยู่เฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง อยู่จนเฒ่า อยู่ตั้งแต่วัยรุ่นๆ พู้นล่ะพี่น้อง อยู่จนเฒ่า มื้อนี้ได้ชมบรรยากาศแต่เช้า พี่น้อง ผักปังข่อยงามงาม ผักปังแหมพี่น้อง เห็นบ่ สิได้เด็ดกินบ่พี่น้อง นี่ ถ้ามันยาวขึ้นมาสิเป็นจั่งซี้ ย่านางก็มีเด้อพี่น้อง ย่านาง ใบย่านาง มาแล้วพี่น้อง มันสิว่าข่อยบ่อันเห็นมันให้ได้บุ มาแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ กำลังลองพี่น้อง ลอง ลอง ลองเบิ่ง อันนี้มะระข่อยเด้อพี่น้อง ไปซื้อมะระซองมาปลูกพี่น้อง บ่ นี่ กระถางหนึ่ง ซองหนึ่งน่ะมีแปด เอ้ย มีเท่าใดนอ มี 8 เม็ดพี่น้อง 8 เม็ดก็ได้จักเม็ดล่ะ เกิดนี่ได้ห้า หก เจ็ดพี่น้อง เออ ได้ห้า อันนี้สอง อันนี้สาม ได้ห้าต้น เบิ่งว่ามันสิได้กินบ่มะระ มะระขี้นกนั่นบ่ได้กินเลยพี่น้อง ตาย ตายหมดแล้ว อันนี้ก็โหระพาค่ะพี่น้อง โหระพา มันบ่ค่อยถืกแดดปานใดพี่น้อง มันเลยใบหยิกๆ เห็นบ่ เห็นบ่ กำลังแตกพี่น้อง ยอดบักขามข้อยก็งามงาม สะเดาข้อยก็เด็ดไว้พี่น้อง ข้อยย้านมันยาว ไว้มันแตกไว้เด็ดกินกับลาบ เห็นบ่พี่น้องนี่ สะระแหน่ข้อยงามแล้วเด้ ข้อยตัดมันพี่น้องนี่ ข้อยตัดมันออกให้มันแตกพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ อันนี้ก็งามแล้ว แมงลัก แมงลักข้อย นี่เห็นบ่ สะระแหน่ข้อยป่งแล้วพี่น้อง ข้อยเลยเด็ดมันออกไปซำใส่อันยอดมันน่ะ ไปซำใส่อีกกระถางหนึ่งพี่น้อง อันนี้ก็กำลังซำ ผักอีตู่พี่น้อง นี่ก็ผักปัง ผักอีตู่ นี่ก็ผักอีตู่ นี่ก็ปังพี่น้อง นี่ก็อีตู่ ต้นบักขาม ปลูกไว้แต่ใส่ต้มไก่พี่น้อง หลายเติบเลย งามพี่น้อง งาม ข้อยก็เด็ดออกจากนี่แล้วพี่น้อง เอามาซำใส่อันนี้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ ซำใส่ในอันนี้ ติดอยู่พี่น้อง เห็นบ่ ซื่นพะวออยู่ ซื่นพะวอแผ่แว่อยู่ อันนี้ก็พอได้กินอยู่เด้เนี่ยพี่น้องเนี่ย ใบผักชีฝรั่งเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็ตัดมันพี่น้อง บ่ซั้นมันสิบ่แตก ตัดไปใส่แนวกินแหน่ อันนี้พี่น้องบ่ สะระแหน่ข้อย เฮ็ดไปทั่วแหละพี่น้อง เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน มาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิงามคือในคลิปบ่พี่น้อง เบิ่งฮากมันพี่น้อง ฮากมันอันแตกพี่น้องบ่ อันนี้หอมแขกเลยพี่น้อง หอมแขก นี่ก็หอมแขกคือกันพี่น้อง กำลังได้จักมื้อนอ ได้ 3-4 มื้อบ่ 4 มื้อพี่น้อง เอ้ย พลูคาวค่ะพี่น้อง ข้อยให้มันเหลือส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มีหม่องมะละ กำลังทดลอง ไปแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องด้วยคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรแล้วก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งผลงานนี่สิดอกพี่น้อง กำลังลองเนาะพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่คุณน้องหลายๆ เด้อจ้ะที่มาชมคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่มาชมคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เด้อจ้า มื้อบุญบ้านเฮาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ กินข้าวแซ่บนอนหลับฝันดีคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ